สวัสดีค่ะป้าหนอนนะคะ ป้าหนอนเนี่ยเปิดโรงเรียนเตรียมความพร้อมให้เด็กๆนะคะป้าสอนเรื่องทักษะเชาวน์ทักษะการฟังให้เด็กๆนะคะป้ามาทำคลิปเนี้ยมาทำคลิปสอนแบบง่ายๆเป็นสิ่งที่เด็กๆก่อนปฐมวัยควรจะเรียนรู้นะคะเพื่อเป็นความรู้ให้กับผู้ปกครองที่อยากจะมีเวลาเตรียมเด็กๆเองนะคะคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นคลิปเรื่องง่ายๆอยู่รอบๆตัวเด็กๆป้าแค่ guideline วิธีการเรียนการสอนการวางแผนการเรียนรู้เด็กๆนะคะวิดีโอเนี่ยเหมาะกับใครมันจะเหมาะกับผู้ปกครองค่ะที่มีลูกอายุประมาณสักตั้งแต่แรกเกิดก็ดูได้ค่ะดูสัก 7-8 ขวบก็ดูได้นะคะวิธีการเตรียมของป้าก็จะเป็นเรื่องที่เด็กๆควรรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้จำกัดลำดับการเรียนรู้ให้เด็กๆเด็กๆก็อาจจะมีการข้ามขั้นตอนคุณพ่อคุณแม่กับเด็กๆก็อาจจะไม่เข้าใจกันป้าเน้นให้การเรียนรู้พวกนี้เป็นการเรียนรู้แนวสนุกสนานนะคะเด็กๆจะได้รักการเรียนด้วยนะคะและป้าว่ามันเป็นเวลาที่ดีที่ผู้ปกครองอยู่กับเด็กๆใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพและมีประโยชน์งานที่ป้าเลือกมาสอนเนี่ยก็จะเป็นงานที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาหาเวลาที่อยู่กับลูกนะคะซึ่งป้าว่าในก่อนช่วงที่เด็กๆเข้าโรงเรียนประถมไปแล้วเนี่ยมันเป็นเวลาที่เด็กๆเนี่ยเหมาะจะเรียนรู้ทุกเรื่องเลยค่ะแล้วมันก็จะเป็นเวลาที่มีค่าที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถใช้เวลากับเด็กๆได้เป็นเวลาที่มีคุณภาพนะคะสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้เขาจนเขาโตเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกสนใจนะคะอาจจะตามคลิปใหม่ๆของป้าได้ที่ Facebook ป้าหนอนติวเตอร์หรือไม่ก็ที่ YouTube นะคะก็ป้าอาจจะมีงานมีแบบฝึกอะไรไปสอดแทรกเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไปใช้กับเด็กๆด้วยป้าขออนุญาตไม่ให้เอาไปใช้เชิงพาณิชย์นะคะแต่เอาไปใช้กับเด็กๆที่เป็นลูกเป็นหลานเรานะคะแล้วก็ช่วยกันพัฒนาเด็กๆเจเนอเรชันต่อไปด้วยกันค่ะ